ขอกราบสวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่กับผม Sky kung เหมือนเดิมครับวันนี้ผมจะมาเล่น map Escape Tsunami เอ้ยเดี๋ยวนะใครใครใครเข้ามาเฮ้ยใครอะทุกคน วันนี้เราก็จะมาตามล่าตัว Celestial นะฮะใช่ตามล่าตัว Celestial เฮ้ยผมว่าผมได้คอนเทนต์ใหม่แล้วว่ะทุกคน มีคนเข้ามา งั้นเราต้องวิ่งไปหาเขาแล้วผมได้คอนเทนต์ใหม่แล้วทุกคนมาอ้า เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่ฉันมีภารกิจให้นาย มามาคุยดีๆฉันมีภารกิจให้นาย นายจะรับข้อเสนอไหมบาบู
ฮะจริงเหรอครับ ต้องทำไงอะผมอยากรู้แล้วว่าผมอยากรู้ผมจะได้อะไรบ้างอะครับ ผมอยากรู้ผมอยากรู้
นี่นี่นี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยากรู้
ฉันรู้นะ ว่าตอนนี้น่ะ เงินจำนวนของนายต่อวิมีแค่ สองจุดหก คิว เอ็น ฉันมีภารกิจให้นาย ถ้านายสามารถเปลี่ยนจาก สองจุดหก คิว เอ็น เป็น สามจุดห้า คิว เอ็น ได้ นายจะได้ตัวที่ดีมาก ดีมากๆ ไปทำเดี๋ยวนี้ ปฏิบัติ ถ้านายรับข้อเสนอ นายก็ไปทำซะ เข้าใจไหม จะทำไหม
โอ้ทำครับทำครับทำครับ โอเค งั้นเราต้องหาแล้วละวิธีทำให้เงินเราเพิ่มขึ้นเนี่ยมา งั้นเราต้องเริ่มการหาแล้วแหละ ว่าเราจะทำยังไงให้เงินเราเพิ่มขึ้น เยเฮเยเฮเอ้ยหลบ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 ขึ้นหลบขึ้นอ้า
ทุกคนผมว่านะ มันทำไม่ได้หรอก เปลี่ยนจาก สองจุดหก คิว เอ็น ต่อวิเป็น สามจุดห้า คิว เอ็น ต่อวิ ใครมันจะทำได้วะ งั้นผมให้เวลามันสัก แปดนาทีแล้วถ้ามันทำได้นี่ โอ้โห โคตรเก่งอ่ะ งั้นเรามาดูกันว่ามันจะใช้แผนอะไร ไปดู
โอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย โอ้ยตัวแตกหลายรอบแล้ว ฉันว่าฉันต้องเริ่มเอาตัวเนี่ย เข้าไปใส่ใน time machine ละ เออเอาเข้าไปใส่เลย อืมปิ้งเรียบร้อย แล้วก็ เอ่อต้องเอาเข้าไปใส่อีกเนาะ ปิ้ง เรียบร้อย แล้วก็ต้องเอาเข้าไปใส่อีก เอาเป็น six seven ละกัน ปิ้ง
ผมเห็นแล้วผมสงสารทุกคน ผมจะเอาตัวนี้ไปช่วยให้มันละกันนะ ให้มันได้เดินเกมไวขึ้น เออ นี่บาบู
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
ฟังฉันฟังฉันบาบูใจเย็นใจเย็น
ตัวอะไรอ่ะ
นี่คือตัวคูณทีละเจ็ดสิบสอง
เฮ้ย
trillion ถ้านายได้ไปชีวิตนายจะเปลี่ยนไปนายจะเอาไหม
อุ้ยขอบคุณครับ อุ้ย มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้านายเอา ฉันจะได้ส่งให้นาย ถ้านายเอา นายก็บอกฉันละกันนะเอาไหมล่ะ
โอ้โหขนาดนี้ก็ต้องเอาสิพี่ เอาเอาเอา
อ่ะเอาอ่ะ เอาไปเลย
โอ้โห ขอบคุณพี่ชาย อุ้ย ขอบคุณมาก โอ้โห ใจดีมากเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาต่อกัน เออเอาเอาไปวาง เอาไปใส่ตู้ดีนะ เออเอาไปวางดีกว่า จะได้เงินเพิ่ม เอออย่างนี้แหละ อ่ะทำไมวางไม่ได้วะเนี่ย ให้วางสิ วางสิ วาง วาง เฮ้ยทำไมวางไม่ได้อะ ทำไมวางไม่ได้ เฮ้ยวางไม่ได้อะ อืม อื ฮึฮึทำไมกดวางไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กดวางอีกรอบนึง กดวาง เออ กดวางไม่ได้ เออลองอีกรอบนึงแล้วกันนะ ฮึบขึ้นมา แล้วก็ เออเอออ๋ออยู่อีกบ้านนึงนี่หว่า กดวาง เออมันกดวางไม่ได้อะทุกคน อืม reset ตัวเลย อืม งั้นรอบนี้จะลองวางใหม่ละกันนะ เออมามามาใหม่สักรอบนึง เอ้ย อันนี้บ้าน Sky นี่หว่าเอ้ย นี่ไง ได้แล้ว
โอ้ ทุกคนหัวเสียวมันทำได้อะ มาไอ้เจ้าบาบูมารับของรางวัล เฮ้ยบาบูบาบูใจเย็นบาบูอย่าเพิ่งเป็นลิงบาบู เฮ้ยลิงบาบูนใจเย็นใจเย็นรอก่อนรอก่อนอะ นี่ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆบาบูแกอยู่ไหนอะ เอานี่ไปหนึ่งตัว ปิง มาเฮ้ยใจเย็นลิงบาบูนรอก่อนอ่ะเอาไปตัวที่สองปิง มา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 เอาตัวที่สามเอาตัวที่สามไปอ่ะ ปิง อ่ะอ๋อโอเคมาแล้ว โอ้ ทุกคนปิดคลิปละ หัวเสียวว่ะมันมันผ่านได้ไงวะไม่ใช้โปรเปล่าวะผมไม่รู้อ่ะปิดละ